อ่าโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel นะครับ วันนี้เรามากันในคลิปรีวิว deck profile นะครับ วันนี้เรามารีวิว deck profile ของ Megacolony สายดาร์คเฟสเกโรล่านะครับ ของใหม่ที่ได้เติม อี บี เข้าไปเรียบร้อยนะครับผมอ่า โอเคนะครับ ทุกคนอาจจะไม่อยากเห็นนะ แต่ผมก็อยากทำเนาะ <laughs> ก็อยากทำเป็น clan แรกนะครับ Mega เพราะว่าส่วนตัวคือชอบเล่น Mega แล้วก็เก็บมานานแล้วนะครับ อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวไปดูกันที่เกรดสี่ครับ เกรดสี่เราใช้เป็นใบใหม่เนาะ อ่า จี อาร์ ใบใหม่นะครับ เทพอสูรกายเคี้ยวพิษนะครับ อ่า ใส่สี่ใบนะครับ ตัวนี้เก่งมาก ค่อนข้างจะเก่ง แล้วเป็นตัวแบบ ทำให้ clan Mega เป็น clan ที่อ่ามีพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนที่เล่น อ่า เป็นทาง control ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ตอนนี้จะไม่ใช่ control นะครับ จะเป็นแบบอ่าบุกหนักนะครับ จะมีพลังเข้ามาเสริมเนาะ จาก เมื่อก่อนที่เราจะ control แล้วก็ไปจบที่ Legion นะ อ่า จะจบที่ Legion กับ Gen เองเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สามารถจบตั้งแต่ stride หนึ่ง stride สองได้เลยนะครับ โอเค ก็ใส่สี่ใบนะครับ ต่อไปเป็นดาร์คเฟสครับ อ่า อสูรกายไร้ปานีดาร์คเฟสใส่สามใบนะ ยังใส่ติดไว้อยู่เนาะดาร์คเฟสใส่สามใบนะครับ แล้วก็เป็นออปตินดัสครับใส่สองใบนะครับ อ่า เผื่อเหตุการณ์เจอกับ clan พวกแบบเซกบอร์ดเยอะๆเงี้ยเราก็อาจจะต้องใช้นะครับ ตัวนี้ติดไว้สองใบนะครับ แล้วก็เป็นเจนเอ็กครับสองใบนะครับ อ่า เหมือนกันครับกันเหนียวนะครับ อ่า กันเหนียวใช้ครั้งแรกไม่ตายใช้ครั้งที่สองอาจจะตายก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นจีกาเดียนครับจีกาเดียนใส่จีกาเดียนใหม่เนาะจีกาเดียนใหม่สองใบนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะกัดง่ายง่ายกว่าไออันเก่า <coughs> มันก็ไม่ง่ายละมันก็พลังชิวชิวมันแรงนะ ชิวมันน่าจะแรงสุดในเมกาแล้วล่ะ <laughs> ถ้าไม่นับเอ่อไกฟอนเนาะไกฟอนมันต้อง counter blast นะครับ อ่า แล้วก็เป็น จี เอฟ ซี นะครับหนึ่งใบ แล้วก็เป็นตัวของไกฟอนเนาะอย่างที่บอกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เป็น จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ เอ้ศูนย์สี่อ่ะหนึ่งใบ โอเคนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ตัว deck นะครับ ตัว deck ตัว deck ผมใช้เป็นเมกาโคโลนีเอ้ยไม่ใช่เมกาโคโลนีอ่าดาร์คเฟสเกลล่านะครับ ใส่สี่ใบนะครับ อ่า แม่ของเรานะครับ แม่แม่เกลล่าเนาะ ใส่สี่เนาะ แล้วก็เป็นตัวของดาร์คเฟสอ่า rear guard ใบใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างเก่งเลย พลังแรงมากตัวนี้ใส่สี่ใบนะครับ ก็ใช้แปดครับ เกรดสามแปดใบเนาะ อ่า ต่อไปที่เกรดสองเป็นตัวใหม่ครับ แดนเจอรัสฮอสนะครับ อ่าสี่ใบนะครับ เป็นตัว ที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ ยืนหมื่นก็ได้ แล้วก็บวกพลังตาม อ่า อ่า ไม่ใช่บวกพลังดิ อ่า ถ้าไม่มี rear guard stand หรือ stand หนึ่งตัวนะครับ หรือต่ำกว่านะครับ ก็พลังบวก แปดพัน แรงมากตัวนี้ แล้วก็อสูรกายหอกทมิฬสามใบครับ อ่า ตัวนี้เก่งมากเหมือนกัน ค่อนข้างจะเก่งนะ พลังมันแรงมาก สองตัวนี้พลังมันแรงนะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่เป็นตัวของ อ่า ที่มันแจกเห็ดเหมือนดาร์คเฟสฐานเก่านะครับ ก็ จิ้มหนึ่งตัวเนาะ อ่า turn ต่อไปไม่สามารถ stand แล้วก็จบ turn นะ จบ turn อีกฝ่ายเนาะ ถ้ามันอยู่ในสภาพ rest ก็เราได้จั่วหนึ่งนะครับ อ่า เหมือนเดิม โอเคครับเกรดสองผมใส่ สิบใบเนาะสิบใบสิบใบนะครับอ่า ต่อไปเกรดหนึ่งครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวเกรดหนึ่งที่มัน boost แล้วมันจะเอาเข้า soul นะฮะ แล้วได้จั่วด้วยนะครับตัวนี้เติม soul แล้วได้จั่วนะครับอ่าพลังแรงด้วยนะครับตัวนี้ boost บวกสามพันเนาะ แต่ต้องติดกลยุทธ์ทมิฬก่อนนะครับตัวนี้แล้วก็ทิ้งไตครับใส่สามใบนะครับอ่า แล้วตัว promo เนาะตัว promo นี้ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นตัว นี่สี่ใบเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันใช้กับพวกแบบ clan ตีลูกอย่างไคเงโร่อควาฟอสนะครับแล้วก็ ชาโดเนาะชาโดเดียโบเนาะแล้วก็พวกเอ่อใช้กับเกียร์เน็กอะส่วนใหญ่ผมว่าใช้กับเกียร์คอนิเคิลอะค่อนข้างจะคุ้มนะครับ แต่หลังบล็อกสิบสี่ออกไปก็เกียร์มันก็นี่เนาะมันก็ข้าม turn นะมันไม่ได้ตีลุกแล้วนะ อ่าโอเคครับแล้วก็เกียร์หนึ่งอีกใบก็เป็นตัวของ ตัว resist ของ clan นี้นะครับอ่าเอาไว้เติม soul ได้ด้วยนะครับหงาย dam แล้วก็เป็นตัวห้ามเสพอ่าอีกฝ่ายห้ามเสพนะครับเป็นกลยุทธ์ทมิฬที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับตัวนี้ พี จี เปลี่ยนเป็น พี จี ใหม่ครับเป็น พี จี Dark Face ครับอ่าใส่สี่ใบนะ ตัวนี้มันจะได้คืนค่าคอแล้วได้จั่วได้ชาร์จแล้วได้หงาย dam นะครับดีมากตัวนี้ อ่าโอเคครับ ต่อไปก็เป็น stand trigger นะครับ trigger ก็เป็น stand สี่นะครับอ่าใครจะใส่ขี้สิบสองเลยก็ได้นะแล้วแต่นะแต่ผมยังใช้ stand เนาะมันได้ยโซหงาย dam นะครับแล้วก็ นอน rear guard อีกฝ่ายนะหนึ่งตัวนะฮะต่ำกว่านะเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่านะครับมันได้นอนโอเค แล้วก็คีย์ใหม่ครับคีย์ Machining ครับอ่าทำให้ติด paralyze ง่ายขึ้นนะตัวนี้มันก็เอามันกลับกองเนาะ ชี้ unit หนึ่งตัวครับ turn ต่อไปห้าม stand นะครับอ่าก็ง่ายมาก ต่อไปก็เป็นคีย์ฐานครับสี่ใบเนาะแล้วก็ฮิล Machining อันใหม่นะอ่าสี่ใบเนาะแล้วก็เป็นตัวเริ่มใหม่ครับตัวเริ่มใหม่ผมใช้เป็นตัวเริ่มใหม่นะครับ ใครใช้ตัวเริ่มเก่าก็ได้ไอตัวเริ่มที่ว่ายัดโซ่ห้ามเป็นค่าคอร์สไอ้นั่นก็ได้นะครับแล้วแต่ เพราะตัวนี้มันจะเปลือง counter blast ตอนต้นเกมนะครับก็อาจจะใช้ตอนกลางเกมก็ได้ตัวนี้ ถ้า blast เราเหลือนะโอเค อ่าเดี๋ยวไปดูกัน skill นะครับดูรีวิว skill นะครับ ก็มาเริ่มกันที่เกรดสี่ครับเกรดสี่อ้อมาแรงแรงเฮ้ยไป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  ปัดปัดปัด อ่าเกรดสี่ใช้เป็นตัวของ เทพอสูรกายเขี้ยวพิษนะครับสี่ใบเนาะอ่าเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาอ่านหนึ่งใบนะครับอ่า เพื่อการเทคมันไม่ผิดเนาะอ่าเทคมันบอกว่า เอ ซี ที Vanguard once per turn นะครับหนึ่ง counter blast เรื่องไหนการที่คว่ำใน G โซนของคุณหนึ่งใบนะครับคุณจั่วการ์ดตามจำนวนไม่เกินจำนวน rear guard ของคู่แข่งครับที่ rest อยู่นะครับถ้าจำนวน rear guard ของคู่แข่งของคู่แข่งนะครับที่ rest มีหนึ่งใบหรือต่ำกว่ามันจะบวกคีและบวกไดนะครับจนจบ turn เนาะแล้วก็ call Vanguard นะครับ gen สามนะครับกลยุทธ์ทมิฬนะครับ unit ทั้งหมดของคุณนะได้รับพลังโจมตีบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ใน damage zone ของคู่แข่งนะครับอ่ะ ก็ กลยุทธ์ทมิฬก็คือเอ่อ ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit ที่มันอยู่เนี่ยไม่มี unit stand นะก็ติดกลยุทธ์ทมิฬเลยนะครับไม่มี unit ก็ติดนะครับกลยุทธ์ทมิฬง่ายมาก อ่า ต่อไปเป็น Dark Fate นะครับ Dark Fate ใส่สามใบเนาะ skill อ่า skill Dark Fate บอกว่าอ่า เอ ซี ที Vanguard once per turn นะครับ ก็กลยุทธ์ทมิฬเนาะ counter blast หนึ่งนะครับ เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G โซนของคุณนะครับ เลือกหงายการ์ดไปนั้นเนาะ เลือก rear guard คู่แข่งไม่เกินจำนวนเทพอสูรไร้ปรานีดาร์คเฟสนะครับ ที่หงายหน้าอยู่บน G โซนคุณนะครับ จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนะ unit นั้นได้รับความสามารถคือ call rear guard นะครับ unit นั้นไม่สามารถ intercept ได้แล้วก็ ไม่สามารถถูกเลือกจากค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณได้นะครับจนจบ turn นะ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก ห้าพัน นะครับ ตามจำนวน rear guard ที่ถูกเลือกด้วยความสามารถนี้นั่นเองนะครับ ก็ ถ้าใช้ตัวนี้จิ้มไปก็เอ่อ trigger ของอีกฝ่ายก็ไม่สามารถให้ตัวนั้นได้นะครับ ตัวที่โดนเทคตัวนี้ไปเนาะ trigger ก็ไม่ได้ผลนะ โอเค หมายถึงพลังกับเอ่อเป็นพวก stand หรือ critical หรือไออ่า stand กับพลังไม่ถูกมัน heal กับ draw ไม่เกี่ยวนะ โอเค ต่อไปเป็นตัวของออปติลันดัสเนาะใส่สองไว้ อย่างที่บอกครับ เอาไว้กันพวก clan แบบเสกบอร์ดหนักๆนะ อย่างโกพาราดินเนี่ย อ่า อย่างโกพาราดินนะครับ มันก็เลนเดียวมันอาจจะไม่พอนะ มันอาจจะต้อง อ่าทั้งชุดเลยนะ <laughs> ทั้งชุดของ deck มานะครับเพราะเพื่อกันเฮลิออสด้วยในตัวนะครับทำให้มันไม่ติดอยู่ในเนาะ ถ้าเราเหลือไว้เลนหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้อีกฝ่ายติดอยู่ในได้นะครับ เราอาจจะโดนเฮลิออสตีเนาะ เพราะว่า ดาร์คเฟสมันไม่ได้มีการ์ดการ์ดแรงขนาดที่จะการ์ดเฮลิออสได้นะครับ อ่า คือมันตีแรงอ่ะเฮลิออสอ่ะง่ายๆ อ่า ก็เทคออฟเทนดัสก็บอกว่า เอ ซี ที Vanguard นะครับ Gen สองนะสอง counter blast เนาะทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบเนาะ จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนะครับ unit ไอ้คู่แข่งน่ะไม่สามารถ call unit ลงช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับเทคง่ายๆนะตัวนี้ อ่า ต่อไปเป็น Gen แปดนะ Gen แปดใส่สองตัวเนาะ เทคบอกว่า call Vanguard Gen เอ็นครับเอ่อ vanguard และ rear guard ทั้งหมดคู่แข่งสูญเสียความสามารถ auto นะครับ และไม่สามารถ intercept ได้นะครับ ต่อจำนวน vanguard และ rear guard ที่ rest อยู่ของคู่แข่งหนึ่งใบนะ unit ทั้งหมดคุณบวก ห้าพัน นะครับ อ่า ก็เป็นตัวบวกพลังในตอนจบเนาะ ก็ใช้เป็นไซส์เอ่อปิดได้นะตัวนี้ โอเค ต่อไปเป็นจีการใหม่นะครับจีการใหม่อยากนำเสนอมากตัวนี้ อ่าจีการใหม่นะครับ ใส่สองใบเนาะ เทคบอกว่า เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian อ่ะ ถ้าจำนวน rear guard ของคู่แข่งอ่ะ stand อยู่เป็นสองใบหรือต่ำกว่าเนาะ shield มันจะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้นะครับ ก็แรงง่ายๆนะครับ มันบวกง่ายมาก บวกง่ายกว่าไกฟอนนะครับ อ่า ต่อไปเป็น จี เอฟ ซี เนาะก็บอกว่าถ้าเกิด เอ่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian อ่ะ ถ้า rear guard คู่แข่งอ่ะ อยู่ในสภาพ rest สองใบหรือมากกว่าเนาะ ก็ shield บวกห้าพันจบการต่อสู้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นไกฟอสบอกว่าถ้ามันลงช่อง guardian อ่ะหนึ่ง counter blast นะครับ ในการต่อสู้ที่ vanguard คู่แข่งโจมตีด้วยนะตัวเนี้ย อ่า rest unit ในแถวหลังทั้งหมดของคู่แข่งนะครับ อ่า แล้ว shield มันจะบวกห้าพันตามจำนวนการ์ดที่ อยู่ในสภาพ rest ทุกๆสองใบนะครับ อ่า ก็ ใช้ตัด combo รับ boost ได้เหมือนกันนะตัวนี้เก่งมาก แล้วก็เป็น จี เอฟ ซี นะครับ เทคบอกว่า auto Gen หนึ่งนะครับ เรื่องไง G Guardian ที่คว่ำใน G Zone คุณนะครับ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับ ถ้า vanguard คู่แข่ง อ่า ในการต่อสู้ที่ vanguard คู่แข่งโจมตีนะครับ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็คู่แข่งนะครับ เลือก rest rear guard ตัวเองอ่ะสองใบ แต่ถ้าคู่แข่งไม่ rest สองใบนะครับ ก็เราจะได้จั่วหนึ่งหงาย dam หนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งครับ เป็นการคืนค่า cost ไปในตัวนะ โอเค แค่นี้แหละ G โซน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่เกรดสามครับ เกรดสามก็เป็นแม่เกโดล่าเหมือนเดิมนะ ที่เราเคยใช้กันเนาะ อ่ะเกรดสามเป็นแม่เกโดล่านะครับสี่ใบนะครับ เทคบอกว่านะครับ อ่า auto นะครับ vanguard once per turn หนึ่ง counter blast นะครับ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ G unit ของคุณนะครับทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถวนะครับ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดลงช่อง rear guard ในแถวนั้นได้ใน turn ถัดไปนะครับ อ่า ต่อไปครับ text ล่างก็ auto vanguard gen หนึ่งนะครับหนึ่ง soul blast เนาะ เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณนะ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็คู่แข่งเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone ตัวเองหนึ่งใบนะครับ คว่ำการ์ดใบนั้นนะครับ คุณหงาย dam หนึ่งก็เอาไปคืนค่า cost นะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็นดาร์คเฟสตัวใหม่เนาะ อ่าดาร์คเฟสที่อยู่ใน rear guard นะครับ ก็เก่งเลยตัวนี้ เทคบนมันบอกว่า auto counter blast soul blast นะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะ คุณสามารถจ่าย cost นะ ถ้าจ่ายก็เลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถวนะครับ rest rear guard ทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้งนั้นนะครับ ของคู่แข่งนะ แล้วก็ rear guard เหล่านั้นจะไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ถัดไปของคู่แข่งนั่นเองนะครับ เทคล่างครับ เทคล่าง call vanguard rear guard นะ gen two กลยุทธ์ทมิฬนะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นะ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นนะครับ และคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้นั่นเองนะครับ ก็เก่งเลยนะครับ ตัวนี้ พลังแรงมากครับ ตัวนี้เอาไปยืน rear เก่งมาก ต่อไปก็เป็นเกรดสองเนาะ เกรดสองเป็น Dangerous Hawk นะครับ อ่า อ่า ตัวนี้มันจะเทคคล้ายๆพวกยืนเหมือนที่ออกใหม่นะครับ ก็บอกว่าเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะ อ่า แสดงการ์ดมือคุณหนึ่งใบนะครับ ถ้าการ์ดที่แสดงนั้นแล้วก็ช่อง vanguard มั้ง อ่า แล้วก็ vanguard ของคุณนะ ไม่มีคำว่าดาร์คเฟสเนาะ พลังมันจะลบห้าพันนะครับ อ่า จากนั้นเทคล่างก็บอกว่า call rear guard นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสี่ที่มีคำว่าดาร์คเฟสในชื่อการ์ดเนาะ เอ่อ และ rear guard ของคู่แข่งอ่ะที่ stand อยู่มีหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับ พลังโจมตีมันจะบวกหกพันนะเองนะครับ อ่า แรงมาก ตีหมื่นหกกันเลยนะครับ ก็มันจะใช้ง่ายกว่าพวกเอ่อของไคโร่อ่ะไคโร่มันต้องติดเป็นอะไรนะ เป็น Overlord เกรดสี่เลยนะครับ เป็นชื่อตั้งเดิมเนาะ แต่อันนี้มันแค่มีคำว่าดาร์คเฟสนะครับ ก็เก่งมาก อ่า ต่อไปเป็นตัวอสูรกายหอกทมิฬนะครับ ก็สามใบนะ เทคมันบอกว่า auto gen หนึ่งนะครับ กลยุทธ์ทมิฬนะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จนจบ turn นะครับ มันพลังโจมตีบวกสองพันนะครับ ถ้าจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ในช่อง damage zone ของคู่แข่งเป็นสองใบหรือมากกว่านะครับ rest unit ทั้งหมดของคู่แข่งนะครับ แล้วก็พลังโจมตีมันบวกห้าพันนั่นเองครับ อ่า เอาไว้ rest unit ทั้งหมดของอีกฝ่ายนะ อ่า ต่อไปครับเกรดสองอีกใบหนึ่งอ่า ใส่สามใบนะครับอ่าเทคบอกว่า auto gen หนึ่งนะครับกลยุทธ์ทมิฬเมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard นะถ้า vanguard คุณมีคำว่าดาร์คเฟสในชื่อการครับจนจบ turn เนาะพลังโจมตีมันบวก สองพัน แล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ จนจบเอ่อ turn ถัดไปของคู่แข่งนะ unit นั้นด้วยความสามารถคือ auto rear guard นะครับเมื่อจบ turn ของคุณนะครับ ถ้ามันอยู่ในสภาพ rest เอ่อคู่แข่งได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ stand phase ถัดไปของคู่แข่งนั่นเองนะครับอ่าก็เหมือนดาร์คเฟสตัวเก่าแหละอ่าไว้จิ้มจั่วนะง่ายๆเคียบเกียร์สองก็ใส่สิบใบนะแค่นี้แหละ มาดูกันที่ฝั่งเกียร์หนึ่งกันบ้างครับฝั่งเกียร์หนึ่ง พี จี ใหม่ครับ พี จี ใหม่อ้าวไปไหนวะ พี จี ไหนหายไปไหนใบหนึ่งอะ อ้าวแล้วไง อ๋อนี่ไงติดกัน อ่ะ พี จี ใหม่นะครับเทคบอกว่า คอนพิทักษ์นะครับแล้วก็ auto เลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบเมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian จากมือนะคุณสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายก็เลือก unit ของคุณที่มีคำว่าดักเฟสนะครับอ่าในชื่อการ์ดหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ อ่าจากนั้นก็ เอ ซี ที drop zone นะครับเลือกตัวมันเอง อ่าเลือกการ์ดอสูรกายผู้พิทักษ์ แบ็กวิวิทนะครับอ่าใช่ไหมแบ็กวิวิทนะเปล่าอ่า สองใบจาก drop zone คุณนะครับใบการ์ดเหล่านั้นในช่องไงหน้าจั่วหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือกไงแดมหรือเลือก soul charge นั่นเองนะครับก็เป็นการคืนค่า cost นะครับแล้วแต่จะได้เลือกไงแดมหรือเลือก soul charge นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งอีกตัวครับเกรดหนึ่งตัวนี้ก็ใช้กันบ่อยนะใช้ตั้งแต่เอ่อ ดาร์คเฟสเก่าแล้วอ่ะก็บอกว่า auto rear guard gen หนึ่งกลยุทธ์ทมิฬนะครับนำมันเข้า soul นะครับเมื่อเริ่มต้น ride phase คุณสามารถจ่ายคอถ้าจ่ายก็ counter charge หนึ่งนะครับ เทคล่างก็ auto นะครับ rear guard นะ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าดาร์คเฟสนะคุณสามารถเอ้ยไม่ใช่ในชื่อการ์ดเนาะ unit นี้จะไม่ถูกเลือกด้วยความสามารถการของคู่แข่งนะครับแล้วก็ unit ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit เนี้ยไม่สามารถ stand ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ stand เอ่อไม่สามารถ intercept ได้นะครับอ๋อผิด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 ขออภัยครับ มันจะเสร็จไม่ได้นะครับอ่าในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ครับ อ่าก็คือ unit คู่แข่งอ่ะจะไม่สามารถ intercept ได้เนาะอ่า อ่าต่อไปครับเมื่อกี้หนึ่งอีกใบก็เป็นทิ้งไซส์ใส่สามใบนะใส่สามใบแล้วก็เป็นตัว promo ใส่สองใบนะ เทคก็บอกว่ามันเข้าสู่ช่อง guardian อ่ะเลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบอ่า unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ใน turn นั้นได้นะครับก็เอาไว้แบบพวกกันตีลุกแหละง่ายๆกันพวกตีลุก ต่อไปก็เป็นเกณฑ์หนึ่งอีกใบครับบอกว่า auto rear guard กลยุทธ์ทมิฬนะครับ อ่าเมื่อ unit นี้ boost นะครับถ้า vanguard เป็นเกรดสี่ที่มีคำว่าดาร์คเฟสนะคุณสามารถทำให้ unit นี้พลังโจมตีบวก สามพัน นะครับ จนจบการต่อสู้นั้นนะครับอ่า ถ้าทำในการต่อสู้ อ่าถ้าทำนะครับเมื่อจบการต่อสู้นั้นก็เอามาเข้า soul จั่วหนึ่งนะครับอ่า จริงๆก็จั่วหนึ่งใบแล้วเอามาเข้า soul นะครับอ่า แค่นี้ละเกรดหนึ่งไม่มีอะไรละ มาที่เกรดศูนย์ครับเป็นตัวเริ่มใหม่นะตัวเริ่มตัวเริ่มบอกว่า auto เพิ่งเริ่มต้นนะครับแล้วก็ auto rear guard counter blast นำมันเข้า soul นะครับ เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณนะครับคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งใบ rest rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งนะครับอ่า heal trigger Machining ครับก็บอกว่าถ้าถูกใช้เป็นค่า cost G Guardian เนาะ bind มันแล้วก็ bind heal ไปอื่นใน drop zone นะเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge นะครับอ่า คี paralyze เนาะทำให้มันติดพลังง่ายไอ้ paralyze ง่ายขึ้นนะครับก็ เอ ที ที rear guard นะครับ gen หนึ่งครับนำมันกลับเข้ากองการ์ดเนาะเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ stand phase เอ้ stand phase ถัดไปของคู่แข่งนะแล้วก็สับกองการ์ดเนาะ ก็เอาไว้ทำให้ deck เราไม่เอาง่ายขึ้นนะครับอ่า รีกองได้นะตัวนี้ ก็มันกลับกองเฉยๆแหละก็เป็นคีอีกใบก็เป็นคีฐานนะใส่สี่เนาะก็ van เอ่อเมื่อมียู อ่าเมื่อเป็นการที่มีคำว่าดาร์คเฟสเนาะโจมตีเนาะก็เอามาเข้า soul จั่วหนึ่งใบเนาะบวกห้าพันแค่นั้นแหละ stand trigger ครับก็บอกว่า auto rear guard เนาะ gen หนึ่งกดลุยทมินนำมันเข้า soul นะครับเมื่อจบ turn ใครก็ได้นะสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกหงาย dam หนึ่งเลือก unit เกรดหนึ่งลงไปของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ถัดไปนะอ่าก็ง่ายๆนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่ combo การเล่นนะก็เปลี่ยนแนวทางการเล่นไปเยอะมากเลย deck นี้นะครับอ่าโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอ่ะเรามาอยู่กันในแนวทางนะครับการเล่นของเมกาโคโลนีเนาะ สายดาเฟสกิโลล่านะครับอันใหม่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ เกียร์สามใช้เป็นอ่าพระแม่กิโลล่าเนาะก็เมื่อเข้าสู่ช่อง van counter blast นะเลือกหนึ่งแถวแนวตั้งของอีกฝ่ายนะครับก็ อีกฝ่ายไม่สามารถ call การ์ดอ่าลงในแถวแนวตั้งนั้นได้จนจบ turn ของอีกฝ่ายนะแค่นั้นแหละ ก็ stride ไปนะครับ stride อ่า stride stride แรกก็แนะนำเป็นตัวของ อ่า อสรพิษไอเทพอสูรละกายเขี้ยวทมิฬนะครับก็เป็นตัวนี้แหละ จี อาร์ นะครับเล่นง่ายดี จากนั้นก็ลงบอร์ดครับก็กดเทคดาร์เฟสก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับแล้วแต่ให้อีกฝ่ายมัน rear guard เยอะก็กดเข้ากดก็ได้นะครับ หรืออีกฝ่ายมัน stand อยู่เราก็ไม่ต้องกดก็ได้นะเพราะเราจะเอาบวกไดเนาะบวกคีย์บวกไดนะครับ อ่า ก็ลงเป็นตัวเกียร์สองนี่ครับอ่าไม่ต้องแสดงบนมือเนาะเพราะว่ามีบอร์ดเป็นดาร์เฟสอยู่แล้วนะครับอ่า ก็ลงนี้ไป อ่า จากนั้นครับกด skill ของ van นะครับ counter blast หนึ่งครับหงาย G โซนนะอะไรก็ได้นะหงายไปก็หงายเป็นดาร์คเฟสรอไว้นะ รอโอกาสได้ใช้เนาะก็ ให้อีกฝ่ายมี rear guard หนึ่งใบนะครับหรือต่ำกว่าที่ stand อยู่มันจะบวกคีบวกได้นะแล้วก็ให้อีกฝ่าย มี rest อยู่สองใบแล้วก็จั่วสองนะครับอ่าสมมตินี้มีจั่วสองไอมี rest สองใบจั่วสองนะครับอ่า จากนั้นครับตัวนี้บอกว่าถ้าเกรดสี่เราเป็นดาร์คเฟสเนาะ และอีกฝ่ายมีการ์ดที่ stand อยู่หนึ่งใบหรือต่ำกว่ามันจะบวกหกพันนะครับอ่าแบบนี้ จากนั้นใช้ดาร์คเฟสตีครับอ่าใช้นี่ตีก่อนนะ ตีครับ skill บอกว่ากลยุทธ์ทมิฬ gen two ครับ มันจะบวกหมื่นนะครับอ่าตัวนี้บอกว่าถ้ามันโจมตี vanguard มันจะบวกหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้นะครับก็บวกไปหนึ่งหมื่นจากนั้น skill เกรดหนึ่งครับบอกว่ากลยุทธ์ทมิฬถ้า vanguard เราเป็นเกรดสี่ที่มีคำว่าดาร์คเฟสเนาะ สามารถทำให้มันบวกสามพันนะครับ อ่าถ้ามันบวกสามพันนะครับจบการต่อสู้นั้นก็เอามันเข้า soul ได้จั่วหนึ่งครับ อ่ารอบแรกเราจะตีตั้งสามหมื่นหนึ่งนะฮะเป็นบอร์ดนี้นะตีตั้งสามหมื่นหนึ่ง จบการต่อสู้ครับเข้า soul ครับจั่ว อ่าเข้า soul จั่วครับ จากนั้นก็ตัวนี้ตีไปนะครับสามได้นะครับเพราะว่าเรา อีกฝ่ายมี rear guard ที่ rest อยู่สองใบเนาะก็ ขี้อ่าขี้พลังนะครับ stand อ่า stand ขึ้นมาที่ใส่ stand เพราะว่าอยากให้มันเพิ่มรอบเป็นในตัวนะครับง่ายดี อ่า แบบนี้แล้วก็อ่าเช็คอ่า stand พลังก็ อ่าแบบนี้นะครับก็ทำให้บอร์ดเราเป็นแบบนี้ ก็ดาเฟตตีสามหมื่นหนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้ตีครับ อ่าแบบนี้ต่อไปครับ gen สามถามว่า gen สามเราใช้อะไรก็ใช้เหมือนเดิมเนาะ ตัวเดิมแหละ เอ่ออสูรกายเขี้ยวพิษนะอ่า จากนั้นอย่าลืมใช้ skill เริ่ม ride phase เนาะ gen หนึ่งนะ soul blast คว่ำ dam อีกฝ่ายหงาย dam เรานะครับก็แบบนี้จะใช้ตัวนี้ยัดเข้าไปก็ได้นะถ้าเราคิดว่าเออแบบ dam เรายังหงายไม่พอจะใช้ค่า cost ของตัวเริ่มนะ แบบนี้เป็นต้นครับก็ อ่า stride เหมือนเดิมนะ gen สาม อ่าจริงๆเล่นแค่สอง blast แหละมันไม่ได้ใช้เยอะหรอกเพราะบอร์ดพวกนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ counter blast นะครับ อ่า เคี่ยวพิษนะเหมือนเดิม stride skill ของเกโดล่าครับ counter blast อ่าห้ามเล่นเลนหนึ่งจากนั้น อ่าเราก็โปรยบอร์ดไปอีกตัวหนึ่งแบบนี้อ่าเป็น stand แบบนี้ก็ได้นะครับจากนั้น skill ครับ counter blast เนาะ อ่าหงายการ์ดที่คว่ำใน G โซนนะ ก็หงายการ์ดที่เราไม่ค่อยได้ใช้ก็ออฟทินดัตอะไรพวกนี้แหละสมมุติอีกฝ่ายเหลือเอ้ยมีการ์ดที่ stand อยู่หนึ่งใบนะครับเราจะได้บวกคีย์บวกได้จากนั้น gen สามของมันครับ มันจะบวก unit ทั้งหมดบนบอร์ดของเราจะบวกพลังตามการ์ดที่คว่ำใน damage zone ของอีกฝ่ายนะ สมมุติมีอยู่สามใบเนาะก็จะบวกหกพันนะครับอ่าทั้งบอร์ดบวกหกพันเนาะง่ายๆแบบนี้นะครับบวกหกพันสมมุตินะครับมีสามมีสามมีมีความสามใบนะ แล้วก็ดาร์คเฟสตีนะครับกลยุทธ์ทมิฬดาร์คเฟสครับบวกหนึ่งหมื่นครับ อ่าพูดไปด้วย แล้วก็ rear guard ทั้งหมดเราบวกหกพันมันจะแรงมากเลยนะครับก็เป็น สามหมื่นเจ็ดนะอ่าเพราะตัวนี้มัน boost สี่เนาะก็ unit ทั้งหมดบวกหกพันนะครับก็ อ่าตัวนี้ตีนะครับสี่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมี stand อยู่หนึ่งใบเนาะ stand นะก็ stand พลังนะครับอ่าตัวนี้อย่าลืมบวกหกพันด้วยนะครับเพราะว่า ให้อีกฝ่ายมีการ์ดที่ stand อยู่หนึ่งใบหรือต่ำกว่าเนาะ มันจะบวกอ่าหกพันนะครับ อ่ะ ไอ้ห้าพัน ได้ได้โอเคไม่มีอะไรแล้วไอ้สีได้ลืมลืมลืมสีได้อ่ะได้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตีไป อ่ะแรงเหมือนเดิมครับตัวนี้ อ่านี่ตีครับอย่าลืมบวกหกพันด้วยนะครับเพราะว่า เป็นเทคคอนเนาะอ่ะแบบนี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับจนถึง Gen A ก็ได้จะใช้ถึง Gen A ก็ได้เพราะมันจะเพิ่มมือก็ได้แล้วก็บวกได้บวกคีก็ได้นะครับอ่ะเผลอๆอาจจะตายตั้งแต่ตัวนี้ครับสไตล์สองจริงๆนะครับเพราะว่าดาร์คเฟสมันแรงมาก ดาร์คเฟสเรียมันแรงนะครับจากนั้นจบ turn ก็เอาตัวนี้เข้า soul rest หนึ่งตัวหงาย dam แค่นี้แหละง่ายดีสาม dam สอง dam ก็เล่นได้นะครับตัวนี้ deck เราคืนค่า cost ง่ายนะ เพราะผมจัดมาแบบให้มันคืนค่า cost ไปในตัวนะครับง่ายดี <laughs> รู้สึกผมจะติดคำว่าง่ายดีแล้ว <laughs> อ่า แค่นี้นะครับเอ่อ deck เรา เล่นแบบง่ายๆชิวๆไปนะครับ โอเคครับ deck แนะนำ deck profile วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ มันไม่มี combo อะไรแบบกาวๆนะเหมือนไม่เหมือนแบบพวกอ่าของโนวาไดเมนอะไรพวกนี้นะมันจะมี combo กาวไว้ในตัวเนาะ จริงๆมันก็มีแหละมันจะเล่นกับสาย Legion นะจะมีอีกสายหนึ่งที่ผมยังไม่ได้จัดก็คือสาย Legion กับ Machining เนาะใครอยากเห็น Machining ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับว่าเอ้ยอยากได้ Machining อ่ะพี่ก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับ Machining โอเคสำหรับคลิปในวันนี้แนะนำ deck profile ของเอ Megacolony สายเกโดล่าก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะ อ่าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม